สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเมนูปลาซัคเกอร์นะครับเอเลี่ยนแห่งแม่น้ำจืดนะฮะเรามีปลาซัคเกอร์อยู่เนี่ยจับมาจากแม่น้ำนะเยอะมากนะฮะนี่นะครับในนี้มีประมาณสี่ห้าตัวโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีวิธีทำยังไงให้มันกินได้ง่ายบอกเลยว่าเนื้อมันทีเด็ดมาก ตอนนี้นะครับเราทำการตัดเอาส่วนหัวนะครับแล้วก็กางลำตัวออกไปนะครับเพื่อที่จะได้เป็นส่วนที่เป็นเนื้อเพียวๆนะฮะคือจุดนี้นะครับ เนี่ยเห็นตัวยาวๆอย่างเงี้ยตัดส่วนนั้นทิ้งไปเลยนะฮะไม่มีเนื้อนะครับมีแต่ก้างแล้วก็ไส้นะฮะตัดส่วนนี้เนี่ยไส้กับหัวเนี่ยจะติดออกไปเลยนะครับแต่อย่าลืมว่าเราควรจะสับหัวมันให้ตายก่อนไม่งั้นมันจะไม่ตายนะครับอ่ามันทนมากนะฮะเสร็จแล้วเราก็ผ่าท้องนะครับผ่าท้องตรงนี้แล้วก็เอาผังผืดข้างในเนี่ยออกนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่งนะฮะเอาเลือดออกให้สะอาดนะครับตรงนี้ วันนี้เอายัดใส่หม้อทอดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เสียบเข้าไปเลยฟ้าบเข้าไป ตั้งองศาไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบที่ประมาณ อ่าสิบห้านาที
และนี่คือปลาซัคเกอร์นะครับที่ผ่านหม้อทอดมาสิบห้านาทีแล้วนะผมจะให้ดูนะครับว่าเปลือกมันจะค่อนข้างเนี่ยกรอบนะฮะเราสามารถที่จะเลาะนะครับเปลือกออกมาจากเนื้อได้เลยนะเห็นไหมว่ามันออกมาง่ายมากแบบนี้เลยนะครับแต่ว่ามันร้อนหน่อยนะมันร้อนหน่อยนี่ออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะส่วนที่ติดก็เขี่ยๆออกมานะครับ ให้หลุดออกจากหนังนะนี่หนังก็จะออกมาแบบนี้เลยนะ
และนี่คือเนื้อปลาซัคเกอร์นะครับที่ได้เอาเปลือกมันออกนะฮะเอาเปลือกเอาหนังมันออกแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีก้างในส่วนของเล็กๆตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาแหนบเนี่ยดึงออกมาได้นะครับหรือใช้มือดึงออกก็ได้นะครับมันก็จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายนะฮะนี่ลักษณะแบบนี้นะก้างมันก็ค่อยๆเลาะออกนะครับไม่ได้ยากมากนะครับผม ประมาณนี้ครับแล้วเราก็เอาเนื้อเนี่ยไปต้มยำหรือว่าไปผัดฉาไปผัดกะเพรานี้ได้หมดนะฮะบอกเลยว่าสัมผัสของเนื้อมันเนี่ย ไม่เหมือนพวกปลาน้ำจืดนะฮะไม่เหมือนปลาช่อนปลาอะไรนะฮะ มันจะเด้งมีความเด้งนะครับหนึบมีความหนึบนะครับ ซึ่งแน่นกว่าพวกปลาน้ำจืดทั่วไปนะฮะเหมือนปลาทะเลนะแต่ว่า โอ้โหบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นคาวเลยสักนิดเดียวนะหอมมากนะครับผมใครที่อยากลองดูนะครับง่ายๆเลยนะครับผ่ามันออกมาครึ่งตัวเลยนะครับแล้วก็เอาใส่หม้อทอดเลยรับรองว่าเอาออกเนื้อออกง่ายมากนะครับรู้แล้วจัดการมาเลยนะครับเจ้าเอเลี่ยนสปีชีส์ตัวนี้ครับผม